ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะยังได้แถลงถึงผลยุทธการล้างบางเครือข่ายยาเสพติดข้ามภาคโดยได้มีการกวาดล้างยาบ้ากว่า สิบห้า ล้านเม็ดนะคะไอซ์ สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมพร้อมเดินหน้าปราบปรามอย่างต่อเนื่อง นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานแถลงผลปฏิบัติการยุทธการล้างบางเครือข่ายยาเสพติดข้ามภาคที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด โดยเมื่อวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะสามารถทลายเครือข่ายยาเสพติดได้ สี่ คดีผู้ต้องหา สิบ รายพร้อมของกลางเป็นยาบ้า สิบห้าจุดเจ็ดแปด ล้านเม็ดไอซ์ สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมและก็ยังได้อายัดทรัพย์สินจากขบวนการค้ายาเสพติดเอาไว้ได้หลายรายการท่านนายกท่านย้ำค่ะว่าการปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกรัฐบาลนั้นให้ความสำคัญรัฐบาลจะเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและไม่ผ่อนปรนเพื่อรักษาความปลอดภัยของชุมชนและความสงบเรียบร้อยของประเทศพร้อมดำเนินการแก้ไขกฎหมายปรับหลักเกณฑ์การครอบครองจาก ห้า เม็ดให้เป็น หนึ่ง เม็ดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปรามให้มากที่สุด